พี่น้องเอ๋ย อยู่ในโลกากว้างสิ่งใดๆทั้งปวงอนิจจังตังบ่เที่ยง บ่เคยเอียงตำลาแม่นคุณค่าแห่งพระธรรม ศาสนาซอยคำเฮาได้อยู่เป็นสุข หูหลีกทางความถูกไฟหาพลาไว ศาสนาผ้าไห้โลกาบวาวุน พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ นี่ละแม่นหน่วยแก้วเฮาได้เพิงเย็น พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย น้อมกราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เจริญค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านค่ะ ขอสวัสดีสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย พวกดิฉัน สรภัญญา คณะ สาวน้อยเพชรโพธิ์ศรี ซึ่งได้เดินทางมาจาก วัดโพธิ์ศรีบึงไฮ บ้านบึงไฮ ตำบลหลักเมือง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ มือนี้จะได้น้อมนำพาทานเข้ามาสัมผัสกับรสพระธรรม คำสั่งสอนขององค์พระศาสดาสามบทกลอนประกอบด้วย บทกลอนที่หนึ่ง แนะนำโต บทกลอนที่สอง วันอาสาฬหบูชาลำลึก บทกลอนที่สาม ใต้ลมพระบารมี ศรีวิไลเทิดไทยมหาวชิราลงกรณ์ ขอเชิญทาน รับชม รับฟัง ได้แล้วค่ะ มาลาเอ่ย ดวงดอกไม้ น้อมถวาย คุณ พระพุทธ คุณพระธรรมพระสงฆ์สูงสุดเทพ พระยาครุฑนาคนามอินพรหมแม่ ธรณี จงมาดำรง โอม มาโปกเก้าให้เสียงหาวเสียงห้อง อปองครูคลาย เทพไทยไหว วอน กนกอ่อนต้นเสียงสรพัน การยากรสวัสดีจ้า เทวรัตน์ยิ้มเป็นแว่นแฟนจ้า พรประภาก็มา จิราพรน้อมวันทา เกยุนก็มา กิติยากรเสียงทอง ร้อง สรพันเพชรโพสีขับขาน สืบสานตำนาน พระอาจารย์ชัยยุทธอุคามาโน พระ อาจารย์ผู้ฝึกสอนสรพัน สร้างสรรค์ตำนาน เพชรโพสี บึงหาย พระ อาจารย์ผู้ฝึกสอนสรพัน สร้างสรรค์ตำนาน เพชรโพสี บึงหาย ปัง เมือง พระสัมพันยู เอกองค์บรมครู พิชิตชัย พระยา มา ทวยเทพคุ้มห้องจักรวาล แส่ซองสาธุการชื่นชม พระบา มี พระพิชิต มารโมลี พระนามชื่อนี้ปรากฏแต่ครั้งนั้นมา ครั้นแล้วจึงทรงตรวจตรา ทบทวนวิชาคือหลักปัจจยา การ ยิ่งพินิจ ยิ่งเบิกบานทรงเปล่งอุทานประกาศชัดมงคลชัย สี่สิบเก้าวันผ่านไป ตัดสินพระทัยประกาศพระศาสนา จึงเสด็จดำเนินมา จากแขวงพญาสู่เมืองพาราณสี โปรดพระปัญจวัคคีย์ ทั้งห้ารูปที่เคยปฏิบัติพระองค์มา ทรงแสดง ประถมเทศนา เรื่องจตุราริยสัจสี่ประการ พระโกณฑัญญาประธาน ผู้ร่วมอุดมการณ์บวชตามเสด็จพระทศพล ได้บรรลุ อริยผล เป็นอริยชนระดับพระโสดาบัน ครั้นแล้วน้อมอภิวัน กราบทูลขอบรรพชาเป็นภิกษุสงฆ์ จึงสมเด็จ พระพุทธองค์ตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดจงมา พระปกา สิตวาจา เสกพระอัญญาโกณฑัญญาเป็นพระสงฆ์ องค์แรกในโลกนี้จง จำให้มั่นคงวันนี้พระสงฆ์เกิดมา วันอาสาฬหบูชา พระไตรรัตนาสมบูรณ์สมเจตจำนง พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ รวมทั้งสามองค์เรียกว่าพระรัตน ตรั ย เป็นทรัพย์เครื่องปลาบปลื้มใจ มิมีพิษภัยแก่ผู้นับถือบูชา ณ วันนี้ดวงจันทรา โคจรหมุนมาบรรจบครบรอบขวบปี คล้ายวัน อาสา ลหปุณณมี อันพระชินสีแสดงประถมเทศนา วันกำเนิดพระสงฆ์สาวกศาสดา เอกองค์พระรัตนตรัย ข้าน้อม กายวาจาใจ เคารพนบไหว้คุณพระศรีไตรรัตนา ดอกไม้ ธูปเทียนนำมา สักการะบูชาด้วยจิตชื่นชมยินดี เดินประคอง อัญชลี เวียนรอบปูชนีที่ประทับพระทศพล ขอคุณพระไตรรัตน์ดล บันดาลมงคลสิริสวัสดิ์พิพัฒน์เทินขอคุณพระไตรรัตน์ดล บันดาลมงคลสิริสวัสดิ์ พิพัฒน์เทิน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์เป็นที่เชิด พระคุณเลิศมากยิ่งกว่าสิ่งของ แผ่ปกคลุมชุมกมลชนนิกร ที่ไหนร้อนเสด็จไปให้ร่มเย็น ขอเทิดทูนบูชาสักการะ ซึ่งองค์พระประมุขทุกสมัย เป็นเนื้อยอดยอดยิ่งกว่าสิ่งใด เป็นร่มโพร่มไทรของไทยเอ่ย น้อม สดุดี สม เบศรพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรังกูล เจ้าเหนือหัวทั่วแผ่นดินไทยเทิดทูน ทรงเป็นศูนย์รวมใจของไพรฟ้าชาวไทย องค์ในหลวงรัชกาลที่สี่ ดังน้ำทิพย์ที่ฉโลมจิตใจ ดับความเศร้าเคล้าน้ำตาไหล ที่องค์พ่อจากไปสวรรคาลัยเมืองฟ้า สืบขัตติยาสันตติวงศ์จักรี ต่อองค์ผู้มีพระบรมชนกา ทรงยึดมั่นจะปกครองไทยทั่วลา ด้วยธรรมาราชาเหล่าอาณาสุขี ดังแสงทองส่องอารามงามโสม เอกอุดมสุขุมสง่าชาตรี เสด็จถิ่นไหนไพรฟ้าต่างเปรมปี ได้ยนบารมีสีปุญญาประชากร ทรงคุณรอบด้านการทหารชาญโคร ขับเครื่องบินรบทรงผ่านจบทุกขั้นตอน ปฏิบัติการบ้านมาแข่งเมื่อครั้งก่อน โดดคอปเตอร์ร้อนกลางสมรภูมิองอา ด้านการแพทย์สาธารณประโยชน์ ได้ทรงโปรดสร้างโรงพยาบาลพายุพารา การศึกษา ทรงพระราชานุญาต ตั้งโรงเรียนอนุรักษ์ประสิทธิ์เป็นพิเศษ ถิ่นกันดารทรงประทานสวนสา พระองค์รับประชูปถัมภ์ทุกเขต เชื่อมสัมพันธ์ด้านการต่างประเทศ ทั้งงานเกษตรว่านดำไทยมากอาโค พระองค์ทรงเป็นพุทธมามากา ทรงบวชพระฉายาวชิระลังการโน ทรงเคร่งครัดวัดโคธรรมสัมพุทโธ น้อมนำมโนศรัทธาในศาสนา สถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ ให้ดำรงสมเด็จพระสังฆราชา องค์ที่ยี่สิบวันที่สี่พฤษภา ปีสองห้าหกสองเป็นคู่บุญบารมี อีกมากมายพระองค์ได้ทรงราชกิจ ทรงใกล้ชิดเหล่าอาณาประชาชี พระทรงนิกรรวมแส่สองสาดุดี ขอพรคุณพระศรี รัตนตรัย ให้พระองค์ ทรงพระ เจริ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สรภัญญะ คณะ สาวน้อยเพชรโพธิ์ศรี ขอน้อมถวายพระพร